โจโซผู้ใช้อาคมเลือดพี่ใหญ่สุดเท่ผู้ที่รักน้องสุดๆเลยพร้อมจะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้น้องนั้นสามารถก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องให้ได้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับตัวละครนะครับโคตรคุณพี่ที่รักน้องสุดๆเลยเชื่อว่าใครนะครับที่เป็นแฟนคลับมหาเวทผนึกมารนะครับถ้าพูดว่าคุณพี่สุดไอ้เต้านะครับเชื่อว่าทุกคนนั้นก็คงจะรู้แล้วล่ะผมจะพูดถึงใครนะครับก็พูดถึงโจโซนั่นแหละซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับจะมีบทบาทที่สำคัญสุดๆเลยล่ะสำหรับมหาเวทผนึกมารนะครับเหตุการณ์หลังจากอนิเมะนี้อ่ะซึ่งเหมือนเดิมนะครับเนื้อหาตรงนี้เนี่ยใครติดตามอนิเมะอยู่อาจจะถูกสปอยนะครับเนื้อหาตรงนี้นะครับแต่ก็บอกเลยว่าเนื้อหาตรงนี้น่ารักน่าลุ้นจริงๆเลยล่ะสำหรับตัวละครตัวนี้อีกหนึ่งตัวละครที่ผมชื่นชอบนะครับสำหรับโจโซคุณพี่สุดไอ้เต้านะครับผู้ที่รักน้องชายของตนเองซะเหลือเกินนะครับซึ่งน้องชายของเขานั้นก็คืออิตาโดริยูจินั่นแหละครับซึ่งการที่ยูจินั้นเติบโตแข็งแกร่งหรือว่าสามารถรอดพ้นนะครับจากภัยอันตรายต่างๆได้จนถึงทุกวันนี้ก็ต้องยกเครดิตนะครับให้กับโจโซด้วยเพราะเขานั้นเป็นคนที่ไม่ทิ้งน้องเป็นอันขาดเลยนะครับหลายคนคงสงสัยแล้วว่าแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับยูจิได้ยังไงและโจโซนั้นทำไมเป็นตัวละครนะครับที่ทุกคนนั้นต้องหลงรักถ้าอย่างนั้นไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับความน่ารัก cute ๆของตัวละครตัวนี้กับตัวละครนะครับที่มีบทบาทที่สำคัญมากๆเลยล่ะสำหรับมหาเวทผนึกมารก่อนอื่นเลยนะครับผมขออธิบายสั้นๆง่ายๆนะครับว่าโจโซนั้นนะครับเป็นอะไรกับยูจินะครับเผื่อบางคนนั้นอาจจะลืมไปหรือนะครับไม่ได้อ่านมังงะมหาเวทผนึกมารนะครับในช่วงหลังๆสำหรับโจโซนั้นนะครับถูกนับได้ว่าเป็นพี่ชายนะครับของยูจิแต่เรื่องราวไอ้ความสยิวกิ้วนะครับของครอบครัวนี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบสยิวกิ้วสุดๆเลยนะเพราะว่าที่มาที่ไปนั้นนะครับมันก็ผิดประหลาดไปนะครับจากชาวบ้านชาวช่องเขาจริงๆนั่นแหละผมต้องพูดก่อนแล้วกันหลักๆแล้วกันนะครับทุกคนนั้นขอให้จำตัวละครตัวนี้ไว้ก็คือเจ้าเคนจาคุนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนทุกคนน่าจะรู้เลยนะเคนจาคุมันก็คือสิ่งมีชีวิตหนึ่งนะครับที่เหมือนเป็นกาฝากนะครับไปสิงร่างคนนั้นคนนี้นะครับซึ่งล่าสุดก็ไปสิงร่างของเกโทซุงูรุนะครับซึ่งแน่นอนอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ร่างแรกนะที่เฮียแกนั้นสิงโดยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของเคนจาคุนั้นเคยไปสิงร่างนะครับของแม่ของอิตาโดริยูจินั่นแหละนะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดไอเคนจาคุที่อยู่ในร่างของแม่ยูจิก็ไปพบรักนะครับของพ่อของยูจิอีกทีนึงแล้วก็ปั๊มปั๊มกันจนเกิดเป็นยูจินะครับจึงนับได้ว่ายูจินั้นนะครับก็ตามพฤตินัยหรือเปล่าหรืออนิตินัยอ่ะแล้วแต่ก็มีความเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นลูกนะครับของเจ้าเคนจาคุซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดคล้ายๆกันนะครับต่างกันนิดหน่อยนะครับก็คือทางด้านของโจโซเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เกิดมาคล้ายๆกับยูจิเนาะแต่จะมีความแตกต่างกันหน่อยนึงนะครับโดยโจโซนั้นเนี่ยก็เกิดมานะครับในฐานะที่เคนจาคุนั้นไปสิงร่างนะครับคนของตระกูลคาโมะแล้วก็นะครับเกิดกันนะครับจนกลายเป็นลูกนะครับแล้วก็กลายเป็นโจโซอย่างที่พวกเราได้เห็นจึงทำให้ตัวละครโจโซนี้นะครับจึงมีความสามารถวิชาเลือดนะครับวิชาประจำตระกูลของตระกูลคาโมะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับยูจิโจโซ นะครับพวกเขานั้นนะครับแล้วก็มีพี่น้องอีกนะก็ล้วนแล้วแต่นะครับเป็นครรภ์คำสาปที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับโดยเจ้าเคนจาคุนะครับจึงทำให้ก็ฐานะจริงๆแล้วยูจิกับโจโซนั้นก็เป็นพี่น้องกันนะครับแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยโจโซก็ไม่ได้รู้นะว่ายูจินั้นเป็นน้องของตนเองนะครับก็เลยเกิดการต่อสู้กันเพราะยูจิก่อนหน้านี้ดันไปฆ่าน้องชายนะครับของโจโซใช่ไหมแล้วก็โจโซนั้นก็โกรธสุดๆเลยแล้วก็จะจัดการนะครับในตัวของยูจิและภายหลังเมื่อรู้ว่ายูจิเนี่ยมีศักดิ์นะครับเป็นน้องชายของตนเองด้วยการนิมิตภาพขึ้นมาอยู่ดีๆภาพนี้ก็ขึ้นในหัวนะครับโดยเป็นภาพที่กินข้าวกันทั้งครอบครัวซึ่งโจโซนั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่มี spider sense นะครับเรียกว่า spider sense ก็ได้ก็คือ sense เฮียแกดีมากๆว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับน้องตัวเองนะครับเช่นตอนน้องตัวเองตายเฮียแกก็รู้นะครับว่าน้องตัวเองตายหรือนะครับเนี่ย sense นะครับว่ายูจิต้องมีความเกี่ยวข้องกับตนเองแน่นอนและท้ายที่สุดก็รู้แหละครับว่ายูจินั้นมีความเกี่ยวข้องนะครับเป็นพี่น้องกับตนเองหลังจากนั้นโจโซของเรานั้นนะครับก็กลายเป็นไอ้เต้าคุณพี่สุดๆเลยนะครับที่รักน้องของตัวเองมากๆเลยโจโซนั้นนะครับพร้อมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อน้องชายของตนเองนะครับหรือทำทุกอย่างเลยเพื่อให้น้องชายของตนเองนั้นนะครับมีชีวิตรอดเพื่อให้น้องชายของตนเองนั้นนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะอย่างเหตุการณ์นะครับตรงภาคชิบูย่าช่วงท้ายๆใช่ไหมโจโซเนี่ยก็มาช่วยเหลือยูจินะครับในการแบบว่าต่อสู้กับเคนจาคุหรืออะไรก็แล้วแต่และในท้ายที่สุดเมื่อเหตุการณ์ภาคชิบูย่าจบลงนะครับซึ่งหลังจากนั้นยูจิเนี่ยก็ถูกหมายหัวเอาไว้คือก่อนหน้าเนี่ยยูจิก็จะถูกโกโจช่วยเหลือใช่ไหมพอไม่มีโกโจแล้วพวกผู้ใหญ่นะครับพวกเบื้องบนเนี่ยก็เลยนะครับยกเลิกนะครับโทษเลื่อนประหารของยูจิให้กลับมามีประหารอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งคนเนี่ยมาจัดการสังหารในตัวของยูจิอ่ะซึ่งคนคนนั้นผมไม่บอกแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะ spoil แต่เป็นอันว่านะครับมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้โจโซนั้นคอยช่วยเหลือน้องชายของตัวเองมาตลอดเลยนะครับช่วยพาหลบหนีหรืออะไรก็แล้วแต่และในท้ายที่สุดนะครับมันก็เกิดอีเวนต์กันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีศึกนะครับจะระดนล้างบางในภายภาคหน้าใช่ไหมแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีการรวมตัวกันนะครับซึ่งโจโซนั้นเนี่ยก็ตอนแรกเป็นฝั่งพวกร้ายใช่ไหมในท้ายที่สุดนะครับก็คืออยู่ฝั่งน้องตัวเองกลายเป็นคนดีและโจโซนั้นก็อาสานะครับในการช่วยเหลือน้องชายของตัวเองนะครับอย่างยูจิมาโดยตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นแนะนำสิ่งต่างๆเทคนิคต่างๆเพื่อให้ยูจินั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ยูจินั้นเก่งมากยิ่งขึ้นและในท้ายที่สุดนะครับโจโซก็ถือว่าสละตนเองนะให้ยูจินั้นเนี่ยก็คือไปทำภารกิจที่ตนเองต้องการส่วนตนเองนั้นนะครับก็จะอยู่กับยูกินะครับในการดูแลนะครับท่านเทนเกนอันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นเลยแหละครับว่าทางด้านของโจโซนั้นเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่รักน้องของตัวเองมากๆยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกันนะครับเพื่อน้องของตนเองนะครับคือเอาง่ายๆนะครับคือถูกน้องกระทืบเนี่ยพี่แกยังยิ้มนะครับยิ้มได้หน้าหวานเลยแหละครับว่าเออไม่เป็นไรน้องกระทืบพี่เลยคือเป็นความรักที่พี่ชายนั้นมอบให้กับน้องชายนะครับแบบเต็มรูปแบบเลยแหละครับแหมเป็นคุณพี่ที่ดีมากๆเลยและนะผมนะครับที่มีน้องแต่ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องนะผมยังไม่รักขนาดนี้เลยนะครับไอ้นี่เนี่ยโอ้โหเป็นคนที่ใจสุดๆเลยนะสำหรับโจโซซึ่งภายหลังนะครับก็เกิดเรื่องแล้วกันนะครับก็คือเจ้าเคนจาคุเนี่ยบุกมานะครับจะจัดการท่านเทนเกนนะแต่ท้ายที่สุดแล้วโจโซก็แพ้นั่นแหละแพ้ไม่สามารถชนะได้แล้วก็ยูกินั้นต้องเสียชีวิตไป แต่โจโซนั้นก็ยังสามารถรอดชีวิตมาได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเขาออกมานะครับก็คือในฐานะผู้ชมที่ดูโกโจซาโตรุในการต่อสู้ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยหลังจากที่ไม่มีโกโจแล้วเราก็จะเห็นว่าพี่แกนั้นก็หายไปด้วยเช่นกันนะครับแต่เชื่อว่าก็คงจะถูกทำนะครับในอีเวนต์ต่อไปนั่นแหละก็คืออาจจะมีบทบาทนะครับในการไปจัดการคนนู้นคนนี้ต่อหรือเป็นกำลังเสริมนะครับให้กับยูจิในอนาคตแต่ล่าสุดยูจิลงไปสู้นะครับกับสุคุนะก็ยังไม่มีโจโซอยู่นะครับจุดนี้ก็น่าสนใจด้วยเช่นกันนะครับว่าไปถูกทำภารกิจอะไรหรือเปล่าซึ่งความสามารถหลักๆที่ผมพูดไปนะครับก็ตระกูลคาโมะเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าความสามารถที่ใช้วิชาเลือดใช่ไหมซึ่งโจโซนั้นเป็นคนที่ใช้วิชาเลือดเป็นหลักๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับกับคนในตระกูลซะอีกนะครับคือความสามารถต่างๆนั้นอยู่ในระดับที่สูงเลยนะครับแต่ถามว่าเก่งระดับไหนหรอนะครับโอ้โหนี่ก็วัดยากเนาะแต่เป็นว่านะครับผมว่าเหนือกว่าระดับหนึ่งนะแต่ถามว่าถึงระดับพิเศษเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังก้ำกึ่งผมว่าก็อาจจะยังไม่ถึงนะคือถ้ามันอาจจะแตะๆหน่อยละกันนะครับแต่แน่นอนว่าโจโซนั้นมีประโยชน์มีความสำคัญมีความแข็งแกร่งระดับหนึ่งนะครับและเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นไอ้เต้าความรักละกันนะครับที่รักน้องชายของตัวเองสุดๆเลยคือมันหาได้น้อยมากๆเลยนะครับตัวละครตัวไหนเนี่ยที่เป็นตัวร้ายมาก่อนแล้วก็ถูกผลัดเปลี่ยนมาเป็นฝั่งดีแล้วก็เป็นพี่ชายของพระเอกอีกและเป็นตัวละครนะครับที่แฟนคลับมหาเวทผนึกมารนั้นนะครับต่างยกใจเชียร์ยกใจชื่นชอบตัวละครตัวนี้กับความรักนะครับของพี่ชายที่มีต่อน้องชายของตนเองนะครับซึ่งจุดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะว่าตัวละครโจโซนั้นจะมีบทบาทอะไรต่ออีกหรือเปล่านะครับเพราะอย่างน้อยๆเขานั้นก็เป็นหนึ่งในครรภ์คำสาปแผนผังคำคำสาปและการที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับโดยเจ้าเคนจาคุซึ่งเรื่องราวตรงนี้มีบทบาทต่อแน่ๆนะครับเพราะว่ามันไปเชื่อมโยงกับพระเอกนะอย่างยูจิซึ่งปริศนาต่างๆของยูจินั้นก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยสักทีนะครับไอ้นี้ก็เลยทำให้เรื่องราวของโจโซนั้นก็น่าจะเป็นบทบาทนะครับหรือว่าเรื่องราวที่สำคัญของเรื่องที่รอวันเปิดเผยแน่นอนและทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับเกี่ยวกับประเด็นของโจโซนะครับเป็นตัวละครที่คุณชอบเป็นตัวละครที่คุณรักหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่มีมิติหลากหลายแล้วกันเนาะหวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะครับสำหรับเรื่องราวนะครับของเขานะครับอันนี้เป็นเรื่องราวพอสังเขปแล้วกันเผื่อบางท่านนั้นอาจจะอยากจะรู้นะครับแต่เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแบบเป็นประวัติยาวๆเลยแล้วก็เป็นข้อมูลยาวๆด้วยอันนี้เพราะว่าในอนิเมะมันมีปรากฏตัวมาไงแล้วก็เรื่องราวของเขานั้นก็จริงๆก็น่าสนใจนะครับมันมีอีเวนต์ต่อแน่นอนสำหรับมหาเวทผนึกมารเพียงแค่ว่าจะจับเขานั้นไปอยู่ในช่วงเวลาไหนช่วงการต่อสู้ไหนเท่านั้นเองซึ่งถ้าหากเขานั้นไปอยู่ร่วมอะไรแล้วก็มันก็จะทำให้เนื้อเรื่องนั้นก็คงจะกลมกล่อมแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นแน่นอนก็ฝากนะครับในการรอรับชมแล้วก็กำลังใจสำหรับตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยขอขอบพระคุณครับ